สวัสดีครับวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับการไปฝึกงานที่ workpoint มากันนะครับ วันนี้ผมก็อยู่กับคุณเบนะครับสวัสดีครับคุณเบ
สวัสดีครับผมเบนะครับไปฝึกงานที่ workpoint มาครับทำหน้าที่ครีเอทีฟมาครับผม
โอเคครับคุณเบวันนี้ผมอยากจะถามคำถามแรกเลยเนี่ย ตอนที่คุณเบเข้าไปฝึกงานที่ workpoint มาครับในตำแหน่งครีเอทีฟเนี่ยหน้าที่หลักๆที่คุณเบได้ทำเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
หน้าที่หลักๆที่ผมไปทำนะครับก็จะเป็นการคิดบทนะครับเพราะว่าผมเนี่ยไปฝึกที่รายการหกฉากครับจานนะครับก็เป็นซิทคอมครับก็เลยว่าต้องคิดบทเรื่อยๆเรื่อยๆให้นักแสดงได้พูดครับในแต่ละตอนครับผม
อ่าโอเค คำถามที่สองครับผมอยากถามคุณเบว่า แต่ละงานเนี่ยคุณเบมีขั้นตอนในการทำงานยังไงบ้างครับแบบเจาะลึกให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับผม ส่วนของผมนะครับก็อันดับแรกนะครับพวกเราก็จะมาคิดมุกกันก่อนครับว่ามุกไหนเนี่ยมันฮาหรือว่ามุกไหนมันตามเทรนด์ที่สุดนะครับ แล้วก็จะมาเรา ผมเนี่ยก็ได้รับมอบหมายว่าแบบอาทิตย์นี้ต้องหามาให้ได้5มุกหรือ6มุกอะไรประมาณนี้ครับ ผมก็จะไปหามุกมาเรื่อยๆเขียนมุกมาเรื่อยๆ แล้วพอหามุกกับเขียนมุกมาได้เนี่ยเราก็ต้องมาขายกับโปรดิวเซอร์ครับ ซึ่งโปรดิวเซอร์ก็จะมาคัดมุกของเราอีกทีว่าอันเนี้ยโอเคไหมอันนี้ออกทีวีได้ไหมอันนี้ผ่านไหมพอโปรดิวเซอร์ approve นะครับแล้วก็ทำการเขียนบทต่อครับผม แล้วพอเขียนบทเสร็จก็ต้องตรวจกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่า ผู้กำกับเนี่ยจะคิดว่าโอเคนะครับผม แล้วหลังจากนั้นก็สามารถเอาบทไปให้นักแสดงเล่นได้ครับ
อ่าโอเคครับ คำถามที่สามเนี่ยที่ผมอยากจะถามคุณเบเนี่ย เวลา คุณไปเสนอไอเดียให้กับโปรดิวเซอร์ครับคุณต้องทำรูปแบบไหนบ้างเช่นแบบ เขียนบีฟอะไรหรือเปล่าทำ storyboard เพื่อให้เห็นภาพเลยหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ครับ
ครับผมส่วนมากนะครับผมก็จะเขียนเป็นทรีทเมนต์ไปมากกว่าครับ คล้ายๆเรื่องย่ออะไรอย่างนี้ให้ผู้กำกับ ได้อ่านดูครับแล้วก็สมมติถ้าเกิดว่าบางมุกเนี่ยถ้าเป็นมุกที่ลึกอย่างเช่นแบบมุกรูปภาพมุกอะไรเงี้ยแล้วก็จะเอารูปภาพเรียงเรียงเรียงมาให้เขาไว้ให้เขาดูอะไรอย่างนี้ คือส่วนมากเนี่ยเขาอยากจะให้เขาเห็นภาพเราต้องพูดให้เขาเห็นภาพว่ามันจะหาตรงไหน ปูยังไงลงยังไงอะไรอย่างนี้มากกว่าครับ
อ๋อโอเคครับ แล้วถ้าสมมุติว่าเขาไม่เข้าใจมุกเราเนี่ย คุณเบจะอธิบายเขายังไงครับ
เรียกว่าในทีมจะมีประมาณ4คนด้วยกันครับผมถ้าเกิดว่าผู้กำกับไม่เข้าใจมุกเนี่ยผมก็จะเล่นให้เขาดูเลยด้วยการแบบว่า
อ่า
เอาพี่ในทีมเนี่ยมาเล่นลองเล่นกันดูลองตอบมุกให้เขาฟังเลยสดๆว่าอันนี้มัน work หรือเปล่า ถ้าเกิดว่า เขาจะมีแบบว่าบางทีที่เขาไม่เข้าใจก็แบบว่าพวกศัพท์กระเทยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
ใช่แล้วก็เล่นให้เขาดูว่ามัน feel ประมาณไหนเพราะว่าพี่ในทีมผมก็มี LGBT อยู่ก็ เรียกว่าทำให้เขาดูดีกว่าครับผมให้เขาเห็นภาพ
อ่า โอเคครับ คำถามต่อไปครับผมถามอยากถามว่าแบบ คุณเนี่ยมีโอกาสได้ลงกองถ่ายอยู่ในขั้นตอนการผลิตจริงๆไหมครับหรือว่ามีบรรยากาศตอนนั้นเป็นยังไงบ้างครับ
อืม ครับ เรียกว่ามีตั้งแต่ต้นยันจบยันการตัดต่อเลยดีกว่าครับผม
อ๋อ ยังไงบ้างครับลองอธิบายได้ไหมครับ
ก็ มีตั้งแต่ขั้นตอนการคิดบทนะครับ การจัดตาราง breakdown ว่า นักแสดงคนไหนมาก่อนมาหลังเล่นตรงนี้เล่นกี่โมงแล้วก็ลงกองครับ การลงกองก็จะแบ่งเป็น2วันนะครับของ คือรายการผมเนี่ยเดือนหนึ่งเนี่ยเราจะลงสตูกันหนึ่งครั้งนะครับหนึ่งครั้งก็สองรอบ
ครับ ครับ
ก็ พอถ่ายเสร็จเนี่ยครับอีกวันหนึ่งอะเราก็จะมาตรวจเทป พอตรวจเทปเนี่ยเราก็จะได้มาเข้าห้องตัดต่ออีกทีหนึ่งเพื่อ เลือกคลิปว่าสัปดาห์นี้อันไหนโดนอันไหนอะไรก็จะ ลงคลิปไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเคครับ คำถามต่อไปครับ มันมีเหตุการณ์ไหนบ้างไหมครับที่คุณเบย์เนี่ยรู้สึกประทับใจหรือท้าทายที่สุดระหว่างฝึกงานเลยครับ
อืม อืม คือของผมนี่ถ้าเป็น part การ Pre-production ก็การหามุกมานี่แหละครับคือท้าทายสุดๆเพราะว่ามันก็จะมี deadline ครับที่ว่า เราเนี่ยจะต้องคิดมุกให้ทันภายในวันนี้ซึ่งโห กว่าผมจะได้แต่ละมุกนี่คือพ่วงกับกระเคี่ยวจับ กว่าจะได้มานี่คือยากมากแต่ละมุกแต่ละมุกแล้วก็ในส่วนการลงสตูนะครับ คือมันยากคือผมเนี่ยได้เข้าไปในฉากด้วย มันยาก ตอนลงไม่เท่าไหร่ครับมันยากตอนเข้าฉากเนี่ยว่า มันต้องห้ามขำห้ามอะไรอย่างเงี้ยผมก็ต้องทำแอคหน้าอะไรไปก็ ค่อนข้างยากครับส่วนอย่างอื่นก็สนุกดีครับสนุกเลยครับสบายๆออกกอง
อ๋อแล้วมันก็เป็นแบบ การไปออกฉากเขาก็คือแบบการให้ ไม่มีคนหรือว่าอะไรครับแบบให้เอาไปลองเลยอย่างนี้หรือเปล่าครับ
คือ ก็สมมติว่าผมกำลังถือบทอะไรอย่างนี้อยู่เขาก็เรียกผมเข้าฉากเลยครับถ้าเกิดว่าเอ็กตงเอ็กต้าอะไรไม่พอก็
อ๋อ
เข้าได้เลยแล้วก็ได้ออกทีวีเฉยเลยครับเต็มไปหมด
ดูน่าสนุกดีครับ
ครับสนุก สนุกมากครับผม
แล้วด้วยความที่มันเป็นแบบ องค์กรใหญ่นะ workpoint แบบ มันทำงานแบบ คนเยอะๆอะครับมันรู้สึกไงบ้างครับแบบ ทุกมันมีหลายทีมมากเลยกว่าจะ process มาแบบ
ใช่
ไปถึง
อืม
คุณผู้ดูอะครับ
ครับ ผมมาบอกว่ามันเป็นว่ามืออาชีพครับคือมืออาชีพกันจริงว่าแต่ละทีมเนี่ยเขารู้หน้าที่เลยแบบว่าไม่มีช้าครับทีมกล้องทีมไฟทีมอะไร มันเขาเซตไว้หมดแล้วแล้วก็ตารางการลงคลิปแต่ละคลิปเขาก็เซตไว้หมดแล้ว เรียกว่าแบบว่า เขารู้กันเราก็รู้กันหมดแล้วครับ
โอเคครับ ถามต่อไปผมอยากถามว่า ตอนเริ่มที่เริ่มฝึกเลยเนี่ยคุณเบ
ครับ
กับตอนที่คุณใกล้จบแล้วคุณรู้สึกว่าคุณเติบโตหรือเปลี่ยนแปลงอะไรในตัวเองมากที่สุดครับ
อืม ที่เปลี่ยนแปลงสุดน่าจะเป็น ความกล้าพูดครับความกล้าพูดความกล้าออกความคิดเห็น
อืม
ทั้ง Pre แล้วก็ production ครับ เพราะว่าตอนแรกๆเนี่ยเราจะเกร็งเพราะว่าเรายังไม่ค่อยสนิทกับพวกทีมงานพวกดาราอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วพอได้ทำไปเรื่อยทำไปเรื่อยก็ กล้าพูดกล้าออกความคิดเห็นมากขึ้นครับในการทำงานแต่ละอย่าง
อ๋อโอเคครับ แล้วก็ จากประสบการณ์จริงเลยคิดว่าคนที่จะทำงานครีเอทีฟได้ดีเนี่ย
ครับ
ควรมีคุณสมบัติอะไรบ้างครับ
ผมคิดว่าต้องเป็นคนที่ active ตลอดเวลาครับ
อืม
ต้องหมั่นเช็คอัปเดตให้ทันโลกทันโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าครีเอทีฟเนี่ยส่วนมากเนี่ยเขาก็จะเล่นกับสถานการณ์ปัจจุบันครับ แบบว่าประเด็นนี้มีอะไรเราก็เอาจดหยิบประเด็นนี้มาเล่นได้เลยภายในสัปดาห์นี้เพื่อที่คนน่ะกำลังสนใจอยู่แล้วก็เข้ามาดูอะไรเงี้ยครับ
อ๋อก็คือต้องค่อนข้างที่จะเป็นคนตาม
ใช่ครับต้องทันโลกอะไรเงี้ยใช่ครับ
ตามเทรนด์พอสมควร อ่า แล้วก็หลังจากที่ฝึกงานที่ workpoint เสร็จแล้วครับเนี่ยมุมมองต่ออาชีพครีเอทีฟเนี่ย
อืม
มันเปลี่ยนไปยังไงบ้างครับ
เปลี่ยนไปเยอะเลยครับเพราะว่าตอนแรกผมก็คิดว่า ครีเอทีฟก็อาจจะแค่อยู่ใน part แบบว่า Pre-production อาจจะไม่ต้องไปลงกองไม่ต้องไป หาทำอะไรมากขนาดแต่ว่าจริงๆแล้วที่ผมไปทำนี่คือทำเยอะมากครับ
อ๋อ
ทั้งลงกองบีบนักแสดงพูดกับนักแสดง แล้วยังต้องตัดต่อด้วยครับ คือโหได้ทำเยอะเยอะมากจริงๆแล้วก็ผมเคารพ พวกนี้มากๆว่าแบบโหเขาทำงานหนักกันมากจริงครับ
อ๋อแล้ว ทำไมเราไปฝึกครีเอทีฟแล้วทำไมเราต้องแบบ ไปตัดต่อไปอะไรอย่างนี้ด้วยครับผมอยากรู้เองเลย
เพราะว่าแต่ละทีมเขาก็จะมีเป็น ทีมทีมทีมมาใช่ไหมครับแล้วก็ทีมหกฉากเนี่ย คือบางทีเขาก็จะมีคลิป reel คลิปสั้นต้องมาลงแพลตฟอร์มต่างๆอะไรเงี้ยครับ
อ่า
ก็ต้องบางทีเราก็ต้องเป็นคนคัดเองว่าแบบเออไหนฮาที่เราพวกเราคิดว่ามันโอเคที่แบบว่าไปตัดลงได้อะไรเงี้ยก็เสนอเสนอไปครับ
อ่าโอเคครับ โอเคครับวันนี้ผมก็ขอบคุณคุณเบมากเลยหวังว่า พวกเราเองเนี่ยจะได้ข้อมูลไม่มากก็น้อยไปนะครับเพื่อไปประกอบการตัดสินใจในการฝึกงานต่อไปนะครับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณคุณเบมากครับขอบคุณครับ บ๊ายบาย <laughs>